สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไปสุขุสุคนเด้อมากิน ส้มตำตำไทยหมูยอน้ำกันจ้า อืม เขากับ กินจนข้างคอยบวมหมดแล้ว มาเด้อพี่น้อง ตำไทยหมูยอ กินกับข้าวปุ้นกินก็ยังไปดิกินกับข้าวปุ้นจ้าพี่น้องอืม กินกับขนมจีน ข้าวผักบุ้ง มาเด้อพี่น้องเด้อ อัดแต่เครื่องเดียว เครื่องมันก็อัดบ่ได้ อืม แต่เครื่องนึงมันก็บอกว่าความจำเต็ม อัดบ่ได้จ้ะ รอก่อน ว่า นมเส้น ยั่วยั่ว ปุ่นยั่วยั่ว อืม ตำปลาร้าก็งดก่อน อืม ตำปลาร้างดก่อนพี่น้อง อืมคันโตอยู่ ข้อยยังกินยาภูมิแพ้อยู่จ้ะ อืมต้องงดปลาร้า ยังกินขนมเส้นต่ออีกเลยนะ ขนมเส้นก็เป็นของหมักของดองคือกัน อืม อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ คันผู้ใดชอบคลิปส้มตำ หมูยอก็กด คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้แน่คอมเมนต์อยู่ใต้ล่าง เดี๋ยวแก้วจะได้ไปอ่านแล้วก็ตามไปเบิ้งที่บ้านของ ของเพื่อนๆเด้อพี่น้องเอ๋ย อืม พี่น้องปองป่ายเอ๋ย อืม ข้อยก็ว่าจึม ข่อยมักแก่เข้มพี่น้อง ไปก็แล้วจ้าบ๊ายบาย